เจ้าของร้านเห็นหนุ่มสาวเดินด้อมๆมองๆก่อนเข้ามาขอข้าวกินไม่มีเงินถูกนายจ้างโกงหวังให้ได้งานไวๆเจอคนดีๆจากกรณีผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปกล้องวงจรปิดบริเวณร้านอาหารแห่งหนึ่งพร้อมระบุข้อความว่าคนเราก็เนาะจ้างเขาแล้วก็ไปโกงไม่จ่ายตังเขาโดยทีมงานข่าวสดออนไลน์พูดคุยกับนายนกเจ้าของร้านครัวนายหนวดและเป็นเจ้าของบัญชี TikTok ดังกล่าวซึ่งเขาได้เล่าว่าช่วงเย็นของวันที่สิบเจ็ดกันยายนเห็นชายหญิงสองคนแต่งกายมอมแมมเดินมาด้อมๆมองๆอยู่หน้าร้านก่อนที่ผู้หญิงจะพูดว่าขอข้าวกินมื้อหนึ่งได้ไหมคะส่วนตัวบอกว่าได้และทำข้าวผัดไก่ใส่กล่องให้พร้อมกับน้ำคนละขวดโดยระหว่างทำกับข้าวตนได้ถามทั้งสองคนว่ามาจากไหนกันเขาตอบว่ามาจากจังหวัดราชบุรีเข้ามาทำงานในกรุงเทพแล้วโดนนายจ้างโกงนายจ้างไม่จ่ายตังค์เลยไม่มีตังค์ตอนนี้หิวข้าวมากเลยตัดสินใจเข้ามาขอนอกจากนี้ตอนตนยื่นข้าวให้ตนได้สอบถามทั้งสองคนว่าจะไปไหนกันต่อเขาบอกว่าคงเดินหางานเรื่อยๆส่วนตัวเลยบอกว่าสู้ๆขอให้ได้งานส่วนตัวไม่เคยเจอทั้งสองคนมาก่อนแต่แถวนี้มีคนเดินเข้ามาขอข้าวกินเป็นจำนวนมากส่วนตัวก็ให้เพราะมองว่าเราช่วยเหลืออะไรได้ก็ช่วยเหลือกันนิดๆหน่อยๆช่วยกันส่วนที่ตนนำเหตุการณ์นี้มาลงในโซเชียลเพราะมองว่าคนเราเวลาหิวสุดๆและไม่มีเงินคนต้องรวบรวมความกล้ามากๆและส่วนตัวก็เคยอยู่ในจุดนั้นซึ่งหลังจากที่ลงคลิปไปก็มีคนทักมาบอกว่ามีที่พักฟรีมีงานให้ทำเต็มไปหมดซึ่งหากเจอเขาอีกก็จะบอกเขาอย่างแน่นอนทั้งนี้ตนอยากฝากถึงทั้งสองคนว่าอยากให้ได้งานไวๆเจอคนดีๆไม่รู้ว่าเขาจะผ่านมาอีกไหมแต่ถ้าผ่านมาอีกก็จะบอกว่ามีคนให้กำลังใจเยอะมากและจะบอกเขาว่ามีคนเสนองานและที่อยู่ให้กับเขาด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ